คาถาบูชาดวงชะตา คาถานี้สมเด็จพระพลรัตน์วัดป่าแก้ว ได้ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอุปัตถวันตรายต่างๆได้ประสบแต่ชัยชนะในการศึกสงคราม และประกอบการชัยมงคลทุกประการ มนต์บทนี้เมื่อท่านได้สาธยายแล้ว จะทำให้เกิดลาภสักการะ เป็นสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล เลิศล้นดีนักแล ปัจจุบันนิยมใช้กำกับการผูกดวงชะตาของตน เอาไว้สำหรับสักการะบูชา เรียกกันว่าดวงพิชัยสงคราม นะโม เม
สัพพเทวานังสัพพะคระหจเทวานังสุริยันจะปมุญจะทัสสิภุมโมจะเทวานังวุฒโธราพังภเวสติชีโวสุขโลจะมหาลาภังโสโลลาหุเกตุจะมหาลาภังสัพพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติลักขณาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังคลเตเชนะสัพพโสที ภาวันตุเม